ตัวเมทาไลเซียมกับบิวเวเรียนะครับใช้สำหรับพวกกำจัดพวกแมลงปากกัดปากดูดเนาะแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับพวกหนอนพวกเพลี้ยเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไก่แจ้นะครับหรือว่าพวกปลวกนะถ้าบ้านใครมีปลวกเนี่ยเราไม่อยากไปใช้พวกเคมีภัณฑ์นะครับไม่อยากใช้สารเคมีชนิดต่างๆเนี่ยใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเมทาไลเซียมบิวเวเรียเนี่ยมันไม่ใช่สารเคมีเนาะมันเป็นเชื้อรานะครับสำหรับกำจัดเชื้อราแล้วก็กำจัดพวกแมลงปากกัดปากดูดพวกนี้เนาะเอาไปใช้ได้เลยนะครับเวลาใช้เนี่ยก็ตักมา50กรัมผสมน้ำกับ20ลิตรนะครับจากนั้นคนให้ละลายเนาะคนแป๊บเดียวก็ละลายแล้วครับแล้วก็ไปฉีดไปพ่นได้เลยเนาะถ้าใครปลูกผักนะครับจะปลูกในกระถางก็ดีหรือว่าปลูกตามแปลงก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้กับผักทุกชนิดนะครับผักกวางตุ้งผักกาดผักบุ้งเนาะใช้ได้หมดนะครับแล้วก็พวกไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆนะที่มีลูกมีผลนะครับแล้วก็พวกแมลงพวกนี้เข้าไปเจาะไปกินนะเอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่เป็นอันตรายเนาะสามารถหยิบได้จับได้นะครับตัวนี้เพาะเชื้อมาจากแลบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีแบคทีเรียหรือว่าเชื้อตัวอื่นมาผสมเนาะมันจะเป็นตัวนี้ล้วนเลยนะครับแล้วก็ติดแน่นเพราะว่าเขาผสมสารจับใบมาแล้วนะครับเวลาเราไปฉีดเนี่ยบางตัวเนี่ยต้องฉีดซ้ำนะครับแต่ตัวนี้ฉีดรอบเดียวไปเลยไม่ต้องฉีดซ้ำนะครับแต่ต้องฉีดให้ทั่วนะฉีดทั้งข้างบนข้างล่างนะครับยอดพุ่มยอดใบเนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมตรงบริเวณโคนต้นนะครับเพราะว่าพื้นดินเนี่ยบางท่านอาจจะไม่รู้เนาะแมลงพวกนี้มันไข่อยู่ในดินนะครับต้องกำจัดไข่มันด้วยเนาะเอาไปใช้ดูนะครับตัวนี้นะฮะ